สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมะละกอเชื่อมแห้ง มะละกอเกล็ดหิมะ วิธีแปรรูปมะละกอให้เก็บทานได้นานๆนะคะ ขั้นตอนแสนง่าย หน้าตาดี เนื้อข้างในมะละกอก็จะ โอ้โห แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆ ไว้เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ มะละกอที่เหลือจากการตำส้มตำนะคะ เราก็ไม่ได้ตำต่อเจ๊ปานก็เลยจะเอามาแปรรูปทำเป็นมะละกอเชื่อมแห้งค่ะ ออกเปลือกมะละกอให้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นแบ่งครึ่งเลย เราก็หั่นเป็นข้อๆแบบนี้ ได้ออกมาเป็นสองส่วนนะคะ ขูดบริเวณที่เป็นเม็ดออก หั่นบริเวณตรงนี้ทิ้งเลยค่ะ เราก็จะเอาแต่ข้างในนะคะ เอาเม็ดออกก่อน เอาเม็ดและไส้ออกเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ นำมะละกอมาหั่นเป็นข้อๆ ความหนาก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ หั่นได้แบบนี้แล้ว เราจะเตรียมน้ำหนึ่งกะละมังนะคะ แล้วก็เอาปูนใสแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ปูนใสปูนแดง เราก็จะบีบปูนแดงลงไปสักประมาณสองช้อนโต๊ะได้ค่ะ ใช้ทัพพีคนให้ปูนแดงละลายนะคะ ปูนแดงเนี่ยจะทำให้มะละกอเนี่ยเขากรอบอยู่ทรงไม่เละ เราจะเอามะละกอเนี่ยแช่ลงไปเลยค่ะ แช่ลงไปในน้ำปูนแดงสักประมาณหนึ่งวันหรือสิบสองชั่วโมงนะคะ แช่แบบนี้เลย แล้วหาฝาปิดนะคะ วางพักทิ้งไว้ในครัว แช่ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำมะละกอเนี่ยไปล้าง เพื่อนๆทราบไหมคะว่าการแช่ปูนแดงเนี่ยดียังไง ก็คือมะละกอเนี่ยเวลาเขาจะต้องเอาไปเชื่อมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะเนื้อไม่ยวบ จะเป็นทรงแข็งแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้มะละกอเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยค่ะ และเราก็จะล้างน้ำจนสะอาดนะคะ สีปูนแดงเนี่ยเขาไม่ติดมะละกอนะคะเพื่อนๆ เอ่อ คนไทยโบราณเนี่ยเขาจะเอาปูนแดงมาแช่ผัก แช่ผลไม้ เวลาทำอาหารเนี่ยจะทำให้เนื้อมะละกอหรือเนื้อผักต่างๆเนี่ยกรอบอร่อย และเราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปหมักมะละกอเลยค่ะ มะละกอหนึ่งกิโล น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ ความหวานเนี่ยเพิ่มรสตามชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าน้ำตาลแล้วก็มะละกอให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ เราใช้วิธีหมักน้ำตาลแบบนี้เป็นหมักแห้งๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำ และหมักทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยซึมเข้าเนื้อมะละกอก่อนค่ะ ผ่านมาแล้ว สาม ชั่วโมง ตัวน้ำตาลก็ละลายกลายเป็นน้ำเชื่อมแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ก็เข้าเนื้อมะละกอเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดแก๊สตั้งกระทะไฟกลางไปจนถึงอ่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะวางลงไป เจ๊ปานจะเทในส่วนของน้ำเชื่อม เอาลงไปเชื่อมก่อนนะคะ เทน้ำลงไปเลย กวนจนน้ำเชื่อมเดือดแบบนี้ ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะลดไฟลงนะคะ ค่อยๆเคี่ยว ให้น้ำตาล น้ำเชื่อม มะละกอ เขาเข้าเนื้อกันเลยค่ะ เพื่อนๆหมั่นเคี่ยวเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเชื่อมเนี่ยเขาไหม้ แล้วก็ให้น้ำตาลเนี่ยสามารถเกาะตัวมะละกอให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ให้เข้าเนื้อที่สุด ที่เราค่อยๆเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆเนี่ย เพื่อที่จะให้เนื้อมะละกอเนี่ยเขาสุกแบบไม่เละนะคะ แล้วก็ความหวานเนี่ยก็จะได้ซึมเข้าเนื้อมะละกอ ให้เนื้อมะละกอเนี่ยเขาสุกใสน่ากินค่ะ ใช้เวลาเคี่ยวไม่นานนะคะ เนื้อมะละกอเขาก็จะเริ่มหดตัวหน่อยนึง น้ำตาลน้ำเชื่อมก็เหนียวงวดมากๆแล้วค่ะ และเมื่อน้ำตาลเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราจะให้น้ำตาลเวลาเชื่อมแบบแห้งเนี่ยเป็นเกล็ดนะคะ เราจะปิดแก๊สเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราปิดแก๊สแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้ำตาลเขาจะเย็นตัวลง แล้วเราก็ยังกวนมะละกออยู่นะคะ เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยเขาจับตัวแข็งเป็นก้อนนะคะ เราก็ไม่หยุดมือในการกวนเลย เคี่ยวแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้โอ้โห น้ำตาลจับตัวเป็นเกล็ดหิมะเลย เดี๋ยวเราเราจะเคี่ยวไปเรื่อยจนกว่ามะละกอเนี่ยเขาจะเริ่มแห้งนะคะ ให้เขาเกาะน้ำตาลให้แห้งก่อน โอ้ย ตอนนี้น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เกาะเป็นเกล็ดหิมะสวยงาม มะละกอเชื่อมแห้งสูตรนี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ แปรรูปมะละกอให้อร่อยนะคะ ผึ่งลมจนมะละกอแห้งแบบนี้แล้วนะคะ โอ้โห เก็บได้นานแน่นอนแบบนี้ แปรรูปง่ายๆค่ะ เจ๊ปานก็นำมะละกอที่เชื่อมแห้ง นำมาเรียงใส่ถ้วยภาชนะที่มีฝาปิดค่ะ ทำนิดเดียวได้เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้แค่มะละกอที่เหลือจากตำส้มตำนะคะเนี่ย เดี๋ยวเจ๊ปานจะ แกะเนื้อในให้ดูนะคะ ฉีกให้ดู ข้างในก็จะเป็นเนื้อแบบแน่นๆแข็งๆ หวานหอมอร่อยมากๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ ใครไม่เคยต้องลองเลยอ่ะ มันเป็นมะละกอดิบที่เอามาทำแปรรูปและอร่อยมาก อร่อยติดใจเลยค่ะ นำไปต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ ทำง่ายและอร่อยด้วย เก็บง่ายด้วยค่ะ เก็บในที่แห้งๆนะคะ เจ๊ปานก็จะปิดฝา ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานว่ามีประโยชน์แล้วก็อร่อยทำง่ายด้วย เจ๊ปานเอาขนมไปเสิร์ฟก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ